ครับสวัสดีครับบ่าวสารคามอีสานพลัดถิ่นครับ นี่พามาเบิ่ง พาไปเบิ่งตกปลาครับวันนี้ วันนี้พวกตกปลาวันนี้ กับทีมงานครับ
ชาร์จเงินเพิ่ม
เดี๋ยวเจอกันอยู่บนหลังครับอยู่หมายครับ นี่ก็เป็นร้าน ซื้ออุปกรณ์ครับ เดี๋ยวพอกันอยู่หมายครับผม นี่เป็นวันหยุดฝนตก เอาไงออฟ
ครับผม ร้อนครับร้อนเปิดแอร์เลยครับ
วันนี้ <laughs> วันนี้ไปเจอกันที่หมายเด็ดนะวันนี้
อ๋อ เจอกันที่หมายเดิมครับผม
กำลังแต่งเบ็ดครับพี่น้อง เดี๋ยวพอกันครับ เวลาที่หมายครับ ฝนตกหยุดยาวครับ หาปลาครับ
นะ
เดี๋ยวมาหอดคล้องนะครับหอดหมายนะครับแต่ว่าท่านได้หอดมอง
มาด้วยข่าวใกล้คือเลยครับ
มองที่โต๊ะครับพี่น้องวันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศของไงทองหน้าครับพี่ เดี๋ยวขึ้นเลยครับเขาเกาหลี งามครับ เขาจะปลูกถั่วครับพี่น้อง ปลูกถั่ว ถั่วผม อันนี้ก็มาหอดไม้แล้วครับ ไม้เด็ดเลยครับเนี่ย กว้างเลยครับ บรรยากาศดีครับเป็นคลองน้ำนี่ ติดตามครับผม มาสิมานมาหมานมาเนี่ย ทีมงานกำลังจัดเตรียมสถานที่ครับ อันนี้กำลัง นี่ครับ บรรยากาศเกาหลี ช่วงบ่ายๆครับ ทักทายหน่อยพี่ออน
สวัสดีค่ะ
นี่ครับผู้สาวครับ เห็นปากน้ำครับนี่ กำลังผสมเหยื่อครับ เหยื่อมักสำเร็จรูปครับ เซียนไก่กำลังเตรียมเบ็ดครับ ติดตามครับผม ไป สิบนาที ไม้นี่ มาแล้วหนึ่งตัวครับ หนึ่งแต้มครับ ปลากด เกาหลีครับ ตัวใส่หน่อยครับตัวนี้ใส่หน่อยมางามบันได เอาเรียกปลาแล้ว เรียกปลาหน่อย <laughs> นั่งพลิกข้างครับพี่น้องธรรมดาต้องนั่งฟังพุ่น พอลบมาฟังนี้
ไปทำเพื่อ
นี่ก็เป็นเงี้ยขี่กระเดียนครับเงี้ยใส่เดือน
เธอ
กินแบบกระบาดอะ
เธอ อ้าว
กระปุกละ
วางไว้เดี๋ยว
ไหนอะป่า
แป๊บนึง
สองพันห้าวอน เงินบาทเท่ากับประมาณ ห้าสิบกว่าบาท หกสิบบาทครับปุกหนึ่ง ก็ใหญ่ไหมไหมครับ บรรยากาศรอบๆมื้อนี้ฝนกำลังสิมาครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาครับนี่ เบิ่งแล้วก็คิดฮอดบ้านครับพี่น้อง โอ้มากันอยู่ข้างล่างหมดครับ ง่ายไหมไหมครับพี่น้อง <laughs> ไม่หมาน น้ำขึ้นน้ำขึ้น
ไงเบ็ดใหม่ยังปลดล็อกไม่ได้ไง ปลดล็อกตัวแรกเลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มันเพิ่ง เริ่ม นั่น เดี๋ยวได้พี่นะ
ทำไมยศ
ไม่หมานอยู่ครับมาแล้วครับ
ไปตรงนี้เลยเปล่า หน้าเนี่ย
ไว้ไว้ข้างบนน่ะไว้บน
ชง
ฮะ
ก่อน
ยังไงก็ไว้นี่ไง
ไว้นั่นแหละ
มาครับ ปลากดตัวงามครับ ปลากดเกาหลี ครับเซียนชัยครับ
มันก็จะเหลืองเหลืองเหมือนสาวเกาหลี
อย่างก็ลีเหลืองอ่ะ
ติดตามครับ
มันเหลือง มันเป็นดีซ่าน
มาแล้วครับท่านโอ้หมานครับ เซียนชัยครับ หมานหมานครับเบ็ดหมานครับ
แล้วของเราเป็นไงครับ
เป็นไงครับ
เป็นของเราก็นิ่งอยู่เหมือนเดิมครับ
<laughs> โอ้
ของเรานิ่งอยู่เหมือน เดิม
Big size ครับ big size
มาหลายแต้มแล้วครับนี่ โอ้พี่น้องหมานอยู่ผู้เดียวครับ วันนี้มาตกปลาบรรยากาศครับวันนี้
ผู้ใดไปได้ปลาโดนหมิ่นทาหน้าเด้อมันนี่
<laughs>
ใช่ไหมพี่ไอ้
มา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 
ฮะถ้าไม่ได้ปลาโดนหมิ่นทาหน้าเด้อ
อะไรนะ
หมิ่นทาหน้าเด้อ
บรรยากาศฝนกำลังมากครับ อากาศเย็นดีครับ
เราไล่มาหนึ่งเราพูดได้แล้วนี่ ได้แต้มแล้ว
พี่น้องเซียนชัยครับ
Size big ครับ
ใส่ไงครับเอาไปยังครับไปยัง บอกเพื่อน
เขาเขาเกาหลี
นี่ปลาขาวเกาหลีครับ ใส่งามครับ
หรือปลาเสียม
อ่า
ปลาเทโพใช่ไหมปลาเนื้ออ่อนอ่ะ
จอดครับ เริ่มมันแล้วครับ
เทโพแบบนี้ป่ะพี่ ปลาเนื้ออ่อนเหมือนกันเนี่ย อืม อ่อนนี่อันนี้ปลาเขา กุนเดียวปลาเขา สองแต้มครับ
โอ้
นะครับ
ไปแล้วปลดล็อก
เบ็ดไหมครับ
เบ็ดไหมครับ
ได้แล้วครับ มาแล้วสองแต้มครับ
ครับผมสองแต้ม
มันมันครับผักกดเหลืองๆงามๆพี่น้อง
มาเยอะ มันใส่สองของมันต้อง อันนี้ขอหนึ่ง
ออดๆด้วยกันนะครับปลาดุก
ออกด้วยกัน โอเคครับ
โอเคครับ
ฮาน มาเนาะเอ้ยเท่ก่อน เท่ก่อนนะ
ครบ เรียบร้อย มาแล้วครับแต้มหนึ่งครับพี่น้อง โชว์งาม ใส่สวยครับ ปลากดเกาหลีครับ
เห็นไหมครับ
มาแล้วครับ
ตัวใหญ่จังวะ
ปลาอะไรครับพี่น้อง
ทำไมมันตัวใหญ่อ่ะ ค่อยๆค่อยๆ ตุ่มนั้นน่ะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เชียงรายครับ
เอ้ย โอเคยกโชว์งามนี่ครับ นี่มาแล้วครับเซียนออฟ
เจียงรายเจียงราย
ไปยังก็ไม่รู้ครับพี่น้องนี่
เดี๋ยวไงพี่
เงา
อืม
เอาวางลงวางลง
ตัวเก็บโลนั่นน่ะ
โอ้กินได้ต้มต้มเลยนี่
ทำต้มเป็ดบ่
ไข่ปลาไหลอ่ะพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม นี่แหละครับพ่อได้พ้นครับพี่น้อง วันหยุดครับ พ่อได้พ้นครับปลากด ปลากดกับปลาอะไรนะพี่
เขา
ปลาข้าวเออปลาข้าวเกาหลีครับ ปลาข้าวสองตัวนั่นกับปลากดครับ อ่าจังไหนกับคลิปนี้ก็ไว้สักนี้ครับพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหมครับ เอาสิพาไปเบิ่งหยัง วันนี้ก็ ขอลาพี่น้องไปก่อนไปแค่นี้ครับผมคลิปหน้าพอกันไหมครับ
บายครับ เอ้ก่อน
พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝนกติมากันพี่น้อง